ถกเถียงกันเป็นวงกว้างพอสมควรนะคะอาจารย์ คือคนกระแสของคนที่อยู่ในพื้นที่เขาก็มองว่าเป็นเรื่องของการที่มันตอนนี้มันเริ่มเกิดความเดือดร้อนอย่างชัดเจนแล้ว แต่ว่าในขณะที่ในมุมของภาครัฐเองก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาหรอกไม่ได้มีการยึดไปอย่างที่มีการพูดกันในมุมของอาจารย์อาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ครับ คือมีการตั้ง ครอบครัวนะครับของชาวอิสราเอลที่แต่งงานกับคนไทยแต่ว่าก็จำนวนไม่มากนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้ก็อยู่ ระหว่างการตรวจสอบนะครับเบื้องต้นก็หลายสิบครอบครัวนะครับ
ค่ะ
มี ครอบครัวซึ่งเป็นผู้ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนายิวหรือว่าที่เราเรียกว่าแรบไบด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มี การทำกิจกรรมทางศาสนานะครับ บางครอบครัวก็มี บ้านหรือว่ามีพื้นที่ที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนาค่อนข้างใหญ่อย่างที่เราเห็นใน รูปในสังคมออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครอบครัวเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการเกษียณนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาตั้งครอบครัวแล้วก็ต้องขออนุญาตกระทรวงมหาดไทยนะครับดำเนินการตามกฎระเบียบของ ท้องถิ่นนะครับก็กำลังตรวจสอบดูแต่ก็น่าจะ เป็นไปตามกระบวนการปกตินะครับแต่ที่ไม่ปกติที่เป็นข่าวเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อนักท่องเที่ยว ไปที่ปายที่มีชาวอิสราเอลอยู่ด้วยนะครับเข้าออกหลายพันคนนะครับลงทะเบียนไว้เป็นหมื่นก็มีแต่ละปีนะครับ
ค่ะ
จาก 200,000 กว่าคนที่มาเมืองไทยจากอิสราเอล ในช่วงปกตินะครับช่วงที่มีสงครามก็อาจจะน้อยบ้างมากบ้างแล้วแต่ตามวงรอบอย่างเช่น ถูกเรียกกลับไป ประจำการนะครับแล้วก็มีการปลดแล้วมีการพัก ช่วงมีการพักรบเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เลยมีการเข้ามา ทำกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ ดูเหมือนกับว่าคนที่ทำกิจกรรมอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันตาม ที่เป็นข่าวนะครับก็มีตามปกตินะครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวส่วนนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นถึงกลางคน
อืม
20 ถึง 40-50 ปีแต่ที่สำคัญที่ไม่เหมือนกลุ่มอื่นเท่าไหร่นะก็เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ต้องรับใช้ชาติต้องเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับก็จะอาจจะมีลักษณะที่พิเศษนะครับแล้วก็
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะหนึ่งที่ทำให้คนไทยบางกลุ่มอาจจะรู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจนะครับ
ค่ะ
และมีกิจกรรมหลายอย่างที่อาจจะทำให้หลายฝ่ายมองว่าอาจจะต้องมีการจัดระเบียบหรือไม่อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่เรื่องหนึ่งมาตรการรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
ให้กับนักท่องเที่ยวโดยทั่วไป โดยเฉพาะบางกลุ่มเช่นเซลล์ที่มีปัญหากับชาวตะวันออกกลางบางกลุ่ม ใน อดีตนะครับ อย่างเช่น กรณีพยายามลอบสังหาร นะครับ ชาวอิสราเอลในเมืองไทยของกลุ่ม ที่ถือสัญชาติอิหร่านนะครับ เมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ศาลก็
ค่ะ
ตัดสินลงโทษแล้วเราก็ส่งกลับประเทศไปแล้วนะครับก็มีเป็นระยะระยะก็ต้องเฝ้าระวังครับคุณสิริพรครับ แต่ว่าในภาพรวมก็ไม่ควรจะให้กระทบกับ นักท่องเที่ยวจำนวนมากของอิสราเอลที่เข้าไป ที่ปายหรือว่ามาเมืองไทย ซึ่งก็มีอยู่ 2-3 กลุ่มนะครับ กลุ่มครอบครัวก็มี
ค่ะ
กลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยวแบบ backpacker อิสระแบบที่เราเห็นที่ปายก็เยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะมีมาตั้งรกรากเลยนะครับ ก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เหมือนกับหลาย ประเทศนะครับ อย่างเช่นเมืองท่องเที่ยวหลายเมือง อย่างเช่นที่หัวหินเนี่ยก็มีกลุ่มจากทางยุโรปตะวันตกมากถึงขนาดที่ว่าสถานกงสุลของบางประเทศต้องมาตั้งที่นั่นนะครับ
อืม
เพื่ออำนวยความสะดวกก็มีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชาวอิสราเอลนี่ก็ไปทางใต้เหมือนกันนะครับ ที่ภูเก็ตที่สมุยเคยมีกรณีนะครับ ที่เป็นบุคคลต้องห้ามต้องสงสัย แล้วก็หลบเข้ามาแล้วก็มาสังหารคู่กรณี ในเมืองท่องเที่ยวทางใต้ก็มีมาแล้วนะครับ เพราะทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องจัดระเบียบให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็การจัดระเบียบก็อาจจะต้องใช้วิธีการเฉพาะกลุ่ม แล้วก็เฉพาะนะครับด้านไปนะครับ อย่างเช่นเรื่อง ที่เป็นกลุ่มทหารเก่าก็ต้องจัดระเบียบแบบนึงนะครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วไปก็อีกแบบนึงครอบครัวก็อีกแบบนึง
ค่ะ
ทั้งหมดเหล่านี้อาจจะต้อง กลับไปย้อนดูว่าทำยังไงในอนาคตจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกจะได้ไม่กระทบกับภาพรวมทั้งหมด ของประเทศไทยที่เป็นเมืองเปิดนะครับ และเป็นเมืองท่องเที่ยว
ค่ะ
ภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวคงเป็นกังวลนะครับ คุณสิริพรครับว่า
ค่ะ
พอเกิดกระแสแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะกระทบกับภาพรวมทั้งหมดอยู่ดีครับ
อืมเพราะจริงๆแล้วปายอาจจะเป็นแค่กรณีตัวอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์ในพื้นที่อื่นๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่เติบโตแบบรวดเร็วมากๆเนี่ยเราก็อาจจะเห็นภาพคล้ายๆกันไหมคะอาจารย์แต่ว่าปายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มของอิสราเอลหรือชาวยิวอาจจะเยอะกว่าพื้นที่อื่นๆหรือเปล่าคะอาจารย์
ช่วงนี้ดูจะค่อนข้างมากเป็นพิเศษนะครับ ถ้าดูจากการลงทะเบียน เข้าพักนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีระบบลงทะเบียนเข้าพักก็ถือว่าเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากจน ผิดสังเกตนะครับ
ค่ะ
ทางฝ่ายความมั่นคงก็ออกมาให้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าได้เริ่มทำการตรวจสอบในเชิงลึกมากขึ้น แต่ว่าในภาพรวม 2-3 หมื่นคน ที่เข้าออกจากนะครับ ในช่วงนี้ก็ไม่ได้ถือว่ามากจาก 200,000 คนนะครับแต่ว่าที่ปายเนื่องจากว่ามีประชากรไม่มากนะครับแล้วพอมีกลุ่มใหญ่ๆเข้ามา
ค่ะ อืม
ก็เป็นที่สังเกต แต่ที่สำคัญคือว่า
ค่ะ
คนที่ตั้งรกรากครับ คุณสิริพรครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นแกนเป็นหลักเป็นแรงดึงดูดให้คนเหล่านี้มาประกอบ กิจกรรมทางศาสนาก็ดีมาพักระยะยาว กว่าเดิมก็มีแต่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาแล้วดูเหมือนกับว่าจะอยู่กันเยอะเป็นประจำ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเหล่านี้นะครับ ทางอำเภอปายทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ประชุมกันแล้วเข้าใจว่า เจ้าหน้าที่อิสราเอลสัปดาห์หน้าก็จะเดินทางลงพื้นที่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะได้คุยกันว่าเราจะร่วมมือกันยังไงนะครับ การบริหารจัดการคนที่เข้ามาตั้งรกรากนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะขออนุญาตนะครับพำนักเป็นระยะยาวเพราะว่าเขามี
ค่ะ อืม
ครอบครัวคนไทยไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเราแต่ว่าเพื่อนฝูงเขาครับที่เวียน
ค่ะ
กันเข้ามาหรือว่าบางกรณีก็เปิดรับนักท่องเที่ยวทั่วไปอาจจะไม่ได้รู้จักกันตอนแรกนะครับแต่มาจากกระแสความเชื่อมโยงในโลกสมัยใหม่แล้วก็ตามๆกันมาอย่างที่เห็นในภาพนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งหมดเหล่านี้ กองกำลัง ความมั่นคงของเรา หรือว่าหน่วยงานที่เราเรียกว่ากรมน.ของจังหวัดนะครับก็อาจจะต้องรับหน้าที่ตรงนี้ไปเพิ่มขึ้นนะครับแทนที่ใช้ตำรวจท้องถิ่น หรือฝ่ายท่องเที่ยวอย่างเดียวถ้าเป็นกรณีเฉพาะแบบนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เท่าที่เห็นที่มีการ กังวลกันก็กลัวว่าคนเหล่านี้มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นคนหนุ่มสาวทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ผ่านวิกฤตสงครามมาแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งปลดประจำการ
อืม
ในส่วนในอิสราเอลเนี่ยเขาก็ ให้ข้อมูลเหมือนกันนะครับว่าเข้ามาที่ปายเข้ามาเมืองไทยแล้วเขารู้สึกว่าคนไทยต้อนรับแล้วเขาสบายใจมันไม่เครียดเหมือนกับอยู่ที่บ้านเขาอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยเขาต้องพกอาวุธตลอดเวลาทั้งไปตลาดทั้งจ่ายกับข้าว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วมาเมืองไทยก็ทุกอย่างมันดูสบายสบายสังคมมีเสถียรภาพสงครามก็ไม่มีถึงแม้ว่าใกล้ๆพรมแดนจะมีสงครามที่ระอุในประเทศเพื่อนบ้านแต่เขาก็รู้สึกว่าปลอดภัย
ค่ะ
แต่ความรู้สึกเหล่านี้มันอาจจะ ถูกใช้ไปในทางที่อาจจะกระทบกับความรู้สึกคนไทยในบางส่วนนะครับกรณีที่มีการกระทบกระทั่งกัน
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการขับรถการจราจรการสื่อสาร นะครับการประกอบกิจกรรมคล้ายๆกับคุณศรีพรนึก ภาพว่า ชุมชนไทยโดนร้องเรียนนะครับในต่างประเทศอยู่ต่างประเทศมานานก็เห็น
ค่ะ
นะครับหลายประเทศไปร้องเรียนวัดไทยไปร้องเรียนชุมชนไทยตลาดนัดคนไทยสุดสัปดาห์ก็โดนร้องเรียนบ่อยนะครับ
อืม อืม ค่ะ พอฟังอาจารย์พูดอย่างนี้แล้วแสดงว่าอย่างเรื่องที่บอกว่าเป็นกังวลกันว่าเอ๊ะมีการระดมทุนเรื่องขอรับบริจาคเงินจากทั่วโลกผ่านเว็บไซต์ในการที่จะสร้างโบสถ์ในที่ปายเลยมันเป็นสัญลักษณ์ของการที่เขาจะมาปักหลักเลยในมุมของอาจารย์มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติไหมคะเหมือนอย่างเราไปอยู่ต่างประเทศเองเราก็ยังไปมีวัดไทยอย่างเงี้ยในมุมอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
แต่ทำความเข้าใจ มันก็ไม่ได้ปกติมากนะครับเพราะว่า
อืม
โบสถ์ ของชาวต่างชาติต่างศาสนาในประเทศเราเนี่ยมันต้องมีระเบียบต้องขออนุญาตนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ต้อง อนุญาตกันเป็นรายๆไปแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาหลายชุมชนนะครับก็กลัวว่าการอนุญาตเนี่ยถูกต้องไหมนะครับ
ค่ะ
เป็นไปโปร่งใสไหมอยู่ดีๆแล้วทำไม ตั้งได้ง่ายเป็นต้นทั้งหมดเหล่านี้ กระทรวงมหาดไทยในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะต้องเปิดเผยมากขึ้นนะครับให้เข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ก็ได้ถ้าคุณศิริพรเข้าไปตรวจสอบดูแล้วก็อาจจะมาเรียนท่านผู้ฟังให้สบายใจขึ้นก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันตรวจสอบเพราะว่าก็มีหลายกรณีที่บางทีการขออนุญาตอาจจะ ไม่ได้ทำตามขั้นตอนทั้งหมดนะครับทำให้คนไม่ค่อยสบายใจแต่อาจจะมีข้อยกเว้นบางอย่างแต่กรณีระดมทุนก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ากฎหมายควบคุมของเรายังไม่ค่อย เข้มแข็งเท่าไหร่นะครับกำลังมีการพูดกันเรื่องเหล่านี้นะครับว่าเรื่องการแทรกแซงกิจการภายใน
ค่ะ อืมค่ะ
ของแต่ละประเทศเนี่ยเขามีกฎหมายใหม่ๆออกมาเยอะนะครับที่สิงคโปร์ที่ออสเตรเลียตอนนี้ทุกประเทศจัดระเบียบมาเรื่องการเข้าเมืองหมดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อช่วงโควิดเนี่ยคณะที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงของสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยก็ได้ นำเสนอเรื่องการเข้าเมืองวิถีใหม่ไปแล้วนะครับข้อเสนอเหล่านี้ให้มีการจัดระเบียบแก้กฎหมายอะไรทำได้ระยะสั้นที่เรียกว่า
ค่ะ
quick win อย่างเช่นจับทุกคนสแกนเข้าไปในระบบจะได้รู้ว่าใครเป็นใครนะครับใครมีศัตรูยังไงใครมีหมายจับในกรณีเซลเนี่ย
ค่ะ อืม
ในอดีตมีหมายจับในระดับที่เป็นที่ต้องการในระดับ ต้นๆของประเทศก็ยังหลบเข้ามาในเมืองไทยได้
อืมค่ะ
นะครับโดยที่ทางการอิสราเอลเองก็แทบจะไม่รู้เรื่องนะครับเราได้ตรวจสอบกับเขา
ค่ะ
การใช้ระบบไบโอเมตริกก็ดีลงทะเบียนก็ดีแล้วก็เฝ้าระวังโดยชุมชนด้วยนะครับคู่ขนานกันไปคล้ายๆกับช่วงที่เรามี การประชุมนานาชาติเราก็ใช้ระบบชุมชนเฝ้าระวัง
ค่ะ
แขกชาวต่างชาติให้เขาปลอดภัย ทำให้เราจับผู้ก่อการร้ายระดับโลกได้หลายคนในอดีตมาแล้วนะครับคือพูดง่ายๆว่าศักยภาพเรามี
อืม ค่ะ
ประสบการณ์เรามีนะครับนายฮัมบาลีญาติของนายบินลาเดนก็จับได้ที่เมืองไทยที่อยุธยาแล้วรางวัลนำจับเป็น100
ค่ะ
ล้านเลยนะครับ
อืม
นายวิกเตอร์บูธนะที่ทำเป็นภาพยนตร์เรื่องพ่อค้าอาวุธสงครามระดับโลกก็จับได้ที่เมืองไทยแล้วเราก็ส่งให้กับสหรัฐโดยรัสเซียก็ประท้วงอย่าง
ค่ะ
แข็งขันแต่เราก็ต้องส่งให้สหรัฐตามพันธกรณีที่เราผูกพันกัน
ค่ะ
เกาหลีเหนือพยายามมาลอบสังหาร กันในหลายประเทศที่มาเลเซียก็เห็นเป็นคดีเห็นอยู่ในกล้องวงจรปิดแต่ประเทศไทยเราก็เฝ้าระวังอย่างเข้มข้นนะครับเพราะว่าเขาพบยากกันที่นี่เยอะนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับปากีสถานอินเดียนะครับ บางประเทศเป็น คู่กรณีก็มาอยู่เมืองไทยกันอย่างเรียบร้อยนะครับแต่บางครั้งบางคราวเราก็มีช่องว่างอย่างเช่น
ค่ะ
ระเบิดที่ท้าวมหาพรหมนะครับเมื่อหลายปีก่อนยังจับไม่ได้ทั้งหมดนะครับหมายจับเกือบ20หมายก็จับได้แค่ไม่กี่คนแล้วก็ขณะนี้ก็ยังอยู่ในศาลเพิ่งเริ่มคดีไม่นานเพราะว่าติดคดีโควิดอันนั้นก็เป็นเรื่องของต่างชาติต่างด้าวนะครับที่เข้ามานะครับทั้งหมดเหล่านี้มัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้เราต้องตื่นตัวเพื่อป้องกัน อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราป้องกันคนไทยแล้วก็ป้องกันชุมชนซึ่ง
ค่ะ
ชุมชนอาจจะมี ของความรู้ไม่รอบด้านไม่มีข่าวนะครับเพราะฉะนั้นสำนักงานของสภาความมั่นคงก็ต้องลงไปช่วยเขาแล้วก็อาจจะใช้หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายงานด้านความมั่นคงอยู่แล้วซึ่งบางทีก็มอบให้กับ
อืม ค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ไปอยู่ที่ปายสักพักก็ได้ครับคุณศิริพรครับ
ค่ะ
ให้คนที่ปายเขาสบายใจ นะครับแล้วก็
ค่ะ
มีอะไรก็จะได้พูดคุยกันแล้วฝ่ายความมั่นคงพูดเนี่ย อดีตทหารเก่าๆถ้าทุกประเทศเขาก็จะ เข้าใจนะครับแล้วก็ความร่วมมือดีกว่าคุณศิริพรกับผมไปพูดซึ่งเราเป็นพลเรือนบางทีเขาก็มองว่าเรา
ค่ะ
พูดกันคนละภาษาครับ
ค่ะอาจารย์แต่ว่าอย่างกรณีของปายอะถ้าเราลงในรายละเอียดอะประเด็นหลักๆอันดับแรกๆเนี่ยค่ะอาจารย์มองว่าควรจะต้องเร่งลงไปจัดระเบียบเรื่องอะไรก่อนบ้างอะคะอาจารย์
ครับ คือ มีอยู่สองส่วนนะครับส่วนที่ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ
อืม
ในหลายกิจกรรมของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าจะจัดระเบียบทุกชาติเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับ
อืม
แต่อาจจะมีบัญชีว่าชาติไหนเสียงดังหน่อย
ค่ะ
ขับรถไม่เป็นระเบียบมากหน่อยนะครับรับประทานอาหารแล้วรบกวนชุมชนมากหน่อย
อืม
ดนตรีเสียงดังหน่อยนะครับเรื่องเหล่านี้อยู่
ค่ะ
ในรายละเอียดที่ท้องถิ่นมีอยู่แล้วนะครับก็จัดระเบียบเลยอาจจะไม่ต้องเกรงใจมากเพื่อความสงบสุขของทุกกลุ่มนะครับ
อืม ค่ะ
ตรงนั้นก็มีชาว มุสลิมด้วยนะครับก็อยู่กันเท่าที่ผ่านมาก็เรียบร้อยดี
ค่ะ
เชื้อสายจีนห่อนะครับก็อยู่กันแต่ถ้าไม่จัดระเบียบเดี๋ยวอีกสักพักอาจจะมีการกระทบกระทั่งกัน
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือกลุ่มแรกก็คือเรื่องความสงบสุขของสังคมโดยทั่วไป ซึ่งก็ต้องจัดระเบียบอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาเครียดมากเขาผ่านศึกสงคราม
อืม
เขาก็มา ปล่อยอารมณ์เต็มที่ครับ
ค่ะ
เขาก็มาทำตัวสบายเต็มที่แต่เราก็ต้องบอกเขาว่ามันไม่ใช่บ้านคุณคุณจะมาทำให้สบายเต็มที่มันก็จะเป็นตนกกันไปหมด
อืม ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่ง นะครับอาจจะต้องลงไปดูในเรื่องการปักหลักปักฐานตั้งรกรากขยายกิจกรรมทางศาสนาแล้วก็ของทุกกลุ่มนะครับจริงๆมีรายงานของกลุ่มอื่นที่เข้มข้นกว่านี้ก็มีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขยายตัวมากกว่านี้ก็มีนะครับศาสนาอื่นๆก็เราไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังทุกศาสนาแต่ว่าอาจจะต้องกระชับ
อืม
ข้อ นะครับกฎหมายในเรื่องอนุญาตพวกนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่างทางตอนใต้ก็เอารุ่มมารวยกันในเรื่องการใช้เสียง
อืม
นะครับการสวดมนต์แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้าทำตามกติกามันจะดีที่สุดครับ
อืมค่ะ อาจจะต้อง ก็คือจัดระเบียบทั้งหมดแหละไม่ได้เลือกว่าต้องเป็นชาติใดชาติหนึ่งหรือจะเป็นแค่อิสราเอลอย่างเดียวนะคะอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่าก็เอากรณีอิสราเอลเป็นกรณีตัวอย่างก็ได้ครับแล้วก็บอกว่าเนื่องด้วย มีปัญหาก็ไม่อยากให้ชุมชนอื่นมีปัญหานะครับ
ค่ะ
ใน บางเมืองเนี่ยอาจจะเป็นชาวยุโรปนะครับแต่ขณะบางเมืองเนี่ยเป็นชาวรัสเซีย นะครับแทบทั้งหมดนะครับในบางส่วนในบางกลุ่มก็เป็นชาวอินเดียหรือว่าอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นการจัดก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ คุณจิตรพรคงนึกออกนะครับ
ค่ะ
การ มาของคนกลุ่มที่มีลักษณะพิเศษมากๆอย่างเช่นที่พัทยาเวลา สหรัฐอเมริกาเอากองเรือบรรทุกบินเข้ามาเนี่ยคนลงมาหลายพันคนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลื่นเริงเต็มที่เลยนะครับแต่เขาสามารถดูแลได้ไม่ค่อยมีปัญหา
อืม ค่ะ
นะครับว่าเขาใช้หน่วยงานร่วมกันนะครับสารวัตรทหารของคนที่มาแล้วก็หน่วยงานพิเศษของเราแล้วก็เราเคยเห็นอาสาสมัคร ต่างชาติที่มารักษาความปลอดภัยด้วยนะครับก็ทำให้พัทยามีชื่อแล้วก็เรียบร้อยดีครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นที่จริงๆพัทยานี่น่าจะหนักกว่าปายหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์อย่างเรื่องของการที่มีการพูดถึงกันเยอะๆคือเรื่องของการประกอบกิจการหรืออาชีพต่างๆในพื้นที่ที่อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวเหล่านี้มาลงหลักปักฐานทำกันซะเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันยังมีช่องว่างช่องโหว่ทางกฎหมายอยู่ไหมคะอาจารย์
คือ เยอะครับเยอะครับเพราะว่า เราเห็นในหลายกรณีเขาก็อาศัยคนไทยนะครับ
ค่ะ
ชื่อ ในนามของครอบครัวบ้างนะครับเพื่อนฝูงบ้างแต่จริงๆคนที่ประกอบการเนี่ย
อืม
ก็ทำโดย ชาวต่างชาตินะครับอสังหาก็จริงๆก็ เป็นชื่อของคนไทยตามกฎหมายไทยแต่ว่าจริงๆครอบครองจริงๆก็อาจจะไม่ใช่คนไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางกรณีอย่างเช่นเมื่อหลายปีก่อนการเช่าบ้านที่ถนนสุขุมวิทเพื่อประกอบระเบิดนะครับ
อืม
ของกลุ่มตะวันออกกลาง
ค่ะ
ก็เช่าโดยคนไทยครับ
ค่ะ
แล้วก็พอประกอบระเบิดแล้วก็พยายามออกมาลอบสังหารบุคคลระดับสูงนะครับ ของ ศัตรูของตัวเองอย่างเช่นกรณีนั้นนะครับที่เราเรียกว่าระเบิดวันวาเลนไทน์
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าถ้าไม่มีเครือข่ายท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้สะดวก ในบางกรณีก็มีเรื่องของการตั้งบริษัทนะครับแล้วก็มีกระบวนการที่ผิดกฎหมายหลายอย่างก็ต้องปิดไปบริษัทเหล่านี้
อืม
ภัตตาคารร้านค้า และอื่นๆและเดี๋ยวนี้ มีเรื่องของระบบบริษัทออนไลน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระบบ แล้วก็บริษัทที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงซึ่งจะตรวจสอบยากนะครับ
ค่ะ
มากกว่าบริษัท ค้าขายอาหารทำธุรกิจทั่วไปอย่างในอดีตบริษัทเหล่านี้เป็นพวกเขาเรียกว่า tech firm ของคนต่างชาติก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง นะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็ยังสามารถตรวจสอบได้นะครับแต่ว่าหน่วยงานของเราอาจจะต้องทำงานหนักหน่อย
ค่ะ
ก็คือว่าไม่มีวันพักนะครับคุณสิริพรครับ
อืม
กลางคืนก็พักไม่ได้เพราะว่าคนเหล่านี้ทำงานทั้งวันทั้งคืนครับ
ค่ะ อืม อาจารย์ดูแล้วเท่าที่ฟังเนี่ยมีหลายประเด็นหลายเรื่องราวเลยที่ต้องเร่งจัดระเบียบอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วทีนี้ มันควรจะต้องมีเจ้าภาพไหมคะอาจารย์หรือว่าท้องถิ่นจะทำเองได้ที่ผ่านมาถ้าทำได้น่าจะทำไปแล้วไหมคะอาจารย์
อย่างที่พัทยานี้คือว่าท้องถิ่นรับมอบไปเยอะแล้วนะครับแล้วเขาทำได้ดีเพราะว่า
อืม ค่ะ
ทำกันมานานนะครับเป็นนับสิบสิบปีแต่ที่ปายนี่ก็ถือว่ายัง ค่อนข้างใหม่
ค่ะ
แต่ก็หลายปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ท้องถิ่นในที่สุดแล้วก็ต้องรับนะครับ กิจกรรมเหล่านี้ไปแต่ว่าส่วนกลาง ในเบื้องต้นนะครับกองกำลังฝ่ายความมั่นคงของ ภาคนั้นๆสามารถช่วยได้นะครับ
อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจจะมอบให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายความมั่นคงคนหนึ่งมาดูเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษไปเลยก่อนนะครับ
ค่ะ
เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเพื่อมากำกับมาให้แนวทางหรือว่ามา ช่วยชี้ว่าจะต้องทำอะไร
ค่ะ
นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมั่นใจขึ้น
อืม
นะครับเพราะมันมีเรื่องภาษาด้วยนะครับ
ค่ะ
มันมีเรื่องของความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมด้วย
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาจะเข้าไปจริงๆอ่ะบางทีเจ้าหน้าที่ก็รู้สึกไม่ค่อยจะ พร้อมหรือว่าสะดวก
มันลำบากเหมือนกันอะนะคะอาจารย์พอลงในรายละเอียดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับแต่ตำรวจท่องเที่ยวก็ทำได้นะครับส่วนหนึ่งแต่ว่ากำลังอาจจะไม่พอทั้งหมดก็ต้องเพิ่ม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองก็สามารถทำได้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ
ค่ะ
สามารถตรวจสอบใบอนุญาตทำงานต่างๆสมัยก่อนก็มีน้อยนะครับ
ค่ะ
สมัยนี้ก็สามารถตรวจสอบได้ในอดีตเนี่ยคนพบว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใบอนุญาตทำงานนะครับ
ค่ะ
ว่ากันไปถึงองค์กรใหญ่ๆที่เป็นสากลเลยด้วยซ้ำก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ
อืม ค่ะ
แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็จัดเข้าระบบมากขึ้น นะครับก็จะทำให้เขาต้องเสียภาษีแล้วก็ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับคนไทยแต่ว่าคงต้องเริ่มต้นที่แม่ฮ่องสอนจากข้างบนด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ผู้ประกอบการข้างล่างดูเหมือนกับจะพร้อมถ้าดูเว็บไซต์บางเว็บไซต์เขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลมากขึ้นนะครับ
ค่ะอืม
แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นออกมาช่วยกันดู นะครับ
ค่ะ
ก็จะดีนะครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ก็อย่าให้กระทบกับภาพรวมทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ
ของการท่องเที่ยวหรือว่าครอบครัวที่เขา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราแต่งงานกับคนไทยไปแล้วนะครับขณะนี้มีตัวตนมีชื่อ
ค่ะ
แล้วก็ในท้องที่ก็รู้ดีว่าใครเป็นใครครับ
ค่ะจริงๆมีอีกหลากหลายประเด็นอยากจะชวนอาจารย์คุยนะคะพอดีวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญอาจารย์มาให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในเรื่องพวกนี้ใหม่นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการด้านความมั่นคงระหว่างประเทศเชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์นะคะกับแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องของความขัดแย้งที่ปายนะคะจากกรณีของนักท่องเที่ยวอิสราเอลที่เข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ